ท่านประธานสภาที่เคารพค่ะผ่องศรี แซ่จึงค่ะศรีสะเกษเขต 8 พรรคเพื่อไทยนะคะ ขออนุญาตปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์และท่านรัฐมนตรีช่วยท่านประภัสร์ โพธสุธนนะคะท่านประธานคะเรื่องของการระบาดของโรค ลัมปีสกินในโคในกระบือนั้นดิฉันอยากจะปรึกษาหารือท่านสองเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องการเยียวยา ซึ่งมันจะต้องเร่งด่วน รวดเร็วเหมาะสมกับสถานการณ์กับการเวลาวันนี้ดิฉันทราบว่ากระทรวงได้นำเสนอ การเยียวยาไปแล้วแต่ดิฉันอยากปรึกษาว่าท่านได้พูดคุยปรึกษาความเห็นจากเกษตรกรเหล่านั้นด้วยหรือไม่เพื่อให้เกิดความเหมาะสมพอเพียงเพราะว่าวันนี้ทยอยตายเรื่อยๆนะคะท่านประธานใน4อำเภอของดิฉันนี่เกือบหมื่นตัวนะคะท่านประธานราศีสไลด์ตายมากที่สุด206ตัวยางชุม74ศิลาลาด96อำเภอเล็กๆนะคะนี่ แล้วก็โพธิ์ศรีสุวรรณ68ตัวตายไป444ตัวเพราะนั้นจะต้องเร่งรัดรวดเร็วเลยค่ะท่านประธานวันนี้โควิดคนก็แย่แล้วนะคะทำมาหากินไม่ได้ โคกระบือเป็นสมบัติสุดท้ายใต้ถุนบ้านต้องอย่างรวดเร็ว รีบเร่งพอเพียงด้วยค่ะอันที่สองก็คือเรื่องการกระจายวัคซีนการกระจายไประดับจังหวัดระดับตำบลระดับหมู่บ้าน และการฉีดวัคซีนในพื้นที่ยังสับสนนะคะท่านประธาน ตอนแรกบอกว่าตำบลไหนที่มีโรคระบาดไม่สามารถจะฉีดวัคซีนได้แต่ตอนหลังนี้ปลดล็อกแล้วนี่ยังสับสนว่าจะฉีดตรงไหนได้ยังไงเพราะว่าบางพื้นที่นี่ทุกหมู่บ้านเลยค่ะท่านประธานมีวัวที่ป่วยทุกหมู่บ้านเลยแล้วก็บ้านก็ติดติดกันเพราะนั้นจะฉีดอย่างไร ถึงจะเกิดประโยชน์ถึงจะได้ฉีดเพราะว่าถ้าบอกว่าห่าง5กิโล10กิโลมันก็เป็นไปไม่ได้แต่บ้านหลังหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งก็ติดบ้านนี้ติด1ตัวอีกบ้านนั้นติด 3-4 ตัวถ้าใช้กติกาอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์จึงจะเกิดการครอบคลุมนะคะท่านประธานอยากจะให้ทางปศุสัตว์จังหวัดหรือกรมให้ความชัดเจนให้มากกว่านี้เพื่อจะ ได้เกิดความคล่องตัวในการทำงานและประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ